ค่ำนี้ถึงพรุ่งนี้ 39 จังหวัดรับฝน ตกหนัก ตกแช่ทั้งคืน สวัสดีค่ะ มาพบกันในช่วงเย็นของวันศุกร์ที่ 12 สิงหาคม 2565 มาติดตามรายงานสภาพอากาศในช่วงค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ ค่ำวันนี้บริเวณประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ อีกทั้งในวันพรุ่งนี้ ปริมาณน้ำฝนจะเริ่มลดลง แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ซึ่งจะเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ใดจังหวัดใดบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมิน ขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ จากโมเดลสภาพอากาศจะเห็นได้ว่า ในค่ำวันนี้บริเวณประเทศไทยของเรายังคงได้รับอิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมตอนบนของภาคเหนือและประเทศเมียนมา ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ และอ่าวไทยเริ่มมีกำลังอ่อนลง จึงทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางพื้นที่ โดยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน หลังจากนั้นในวันพรุ่งนี้ร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมาตอนบน และสปป.ลาวตอนบน มีกำลังอ่อนลง รวมถึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทยก็มีกำลังอ่อนลงเช่นกัน จึงทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ จากลักษณะอากาศดังกล่าว ส่งผลทำให้ในค่ำคืนนี้ถึงวันพรุ่งนี้ บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก และพิษณุโลก อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-32 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำภู อุดรธานี หนองคาย บุรีรัมย์ นครราชสีมา และบึงกาฬ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และชุมพร อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง และพังงา อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส จากที่เราร่วมกันติดตามโมเดลสภาพอากาศ รวมถึงพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา จะเห็นได้ว่าในวันพรุ่งนี้ในบริเวณประเทศไทยของเราจะมีฝนลดลงในทุกภาค ยกเว้นในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ที่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ ซึ่งพ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่ในบริเวณดังกล่าว ต้องเฝ้าจับตา รวมถึงเฝ้าระวังมวลน้ำสะสม ซึ่งยังคงเสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากอยู่นะคะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเตรียมตัวรับมือ ส่วนพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในบริเวณอื่นๆ นอกเหนือจากนี้ ก็จะมีฝนลดน้อยลง สามารถออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งได้มากขึ้น แต่ก็ต้องเฝ้าระวัง เนื่องจากยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่เช่นกันค่ะ ทั้งนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านใช้ความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนน ในขณะที่เกิดฝนฟ้าคะนอง เนื่องจากในขณะที่ฝนตกจะทำให้ถนนลื่น และเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย พร้อมกันนี้จากสภาพอากาศที่ค่อนข้างแปรปรวน ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆ ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ